ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับด้วยความสูนด้วยความโกรธโมโหและโกธาพี่น้องผม เขามาตะลุยตลาดแตกกันตัวพี่น้องผมเจ็บเฮ็ดจังไดจังไปก่อนเฮาก็คือบ่ให้เฮาไปเก็บก่อนจะเครื่องชั่วโมงแล้วจังนำก้นเฮาไปพี่น้อง ได้ตาบักใหญ่หนึ่งคุณแม่เอา เป็นตาข่อยสูนบ่ ได้ตาบักใหญ่หนึ่งเดียนนี่
เพิ่นเพิ่นไป
ข่อยไปพ่อข่อยได้หกเจ็ดดอกฮะ
เพิ่นไปถ่ายมันอย่างตะกันดิลูกตะเกา
ว่า
นั่นตาน้อยแต่ดิ
ครับได้ตาบักใหญ่หนึ่งบ้ามีไปได้หกเจ็ดดอกบ้ามีเลยเกิดความสูนว่าด้ามเสียมตีหัวเอาว่าหัน ไล่หนีออกจากป้าเห็ดเลย ศูนย์ตัว โอ้ยพี่น้องจักผู้ใดกับผู้หูหน้าหูตาเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นบ้ามีไปพ่อคิดเบิ่งตาเห็ดแตกพี่น้องเอ้ย เอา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 จังไดเฮาก็ไปเบิ่งเอาเอาจุดแรกของเฮาเลยไปเสียหน่อยพี่น้องผมเสียลิงเขาเอิ้น เอาใส่น้อยใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่น้อยใส่ใหญ่เอาเบิ่งเอาโอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ สีมีคู่สีเด้อคุณคุณคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษสิสนใจในเสียในจัดไปเนาะครับเนาะจัดไปคุณแม่ค้าเฮา จัดไป หวานบ่แม่ค้านี่ โอ้ยผมอยากอยากฮู้ซื่อๆจริงๆผมบ่อยากซิมหรอกครับ ผมอยากฮู้ซื่อๆบ่ครับเอาเอาเพิ่นให้ซิมพี่น้องผมเกรงใจคันเฮาบ่ซิมเพิ่นก็ว่าเฮาอีกเด้พี่น้องคือเรียนตัวแท้ มันสิไปเรียนตัวได้จังไดพี่น้องผมเกรงใจเนาะพี่น้องเนาะ หวานพี่น้องหวาน บักเงาะร้านนี้หวานที่สุดในโลกแล้วบ้ามี ว่าว่าว่าอันนี้จักหวานบ่หวานที่บ้านนี่ มั่งขุดจักหวานบ่หวานพี่น้องเบิ่งเนี่ย เอา รับประกันว่าหวานที่สุดในโลกพี่น้องอืม ขายขาดไว้ก็มูแน่นอนมึงว่าบ้ามี confirm เลยการันตี อืมบอกอันนี้บ่ฮู้ต้องซีมพี่น้องมันต้องซีม มันหูหวานหวานเดี๋ยวซีมให้พ่อค้าผมก่อน อืม ซีมเราฝ่านี้หน่อยนี่ หวานหวานหวาน หวาน นี่ยังอีก ขายกงใหม่ก็มี มั่งขุดแล้วมั่งขุดแล้ว โอ้ยบักอันนี้มางามแต่บ่ค่ะตั้งแต่ไอ้นี่มาเจ้าขายมันเกรดพรีเมียมได้นี่แม่นบ่ มันเป็นเกรดพรีเมียมได้นี่บักร่องกองนี่ ร่องกองมั่งขุดเงาะเป็นอีหยังที่ อุ้ยบักไฟพี่น้องผม บักไฟงามๆพี่น้องผมเดี๋ยวเขาก็ต้องลองครับพี่น้องผมเขาบ่ฮู้อันนี้ อันนี้เขาก็ต้องลองพี่น้อง ฮะ เอาร้อยยาบาทพ่อค้าผม ร้อยสี่งาม ร้อยสี่งามปลูกนี่เด้อคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
ต้องปลูก อ่ะพี่น้องผมโอ้ยขายดิบขายดีผลไม้บานนี้เอาเขียงหมูไปใส่เขียงหมูข่อย เขียงหมูข่อยบ่มาเสียแล้ว เขียงหมูเสียพี่น้องผม
ตายตายแล้ว
มาไฟนี่ก็มีแต่แนวงามๆว่ามีบ่ขอซิมหรอกครับเจียงใจหมูนี่
ทิมรถ
จักจักสีซิมไปหยังฮะ
ทิมบักพริกนั่นทิมได้กับบักพริกกับน้องใหม่ละ
โอ้ยซิมขนมหมกเจ้ากับบ่ว่าดอกพี่น้องให้ป้ามีซิมบักพริกพะนะเบื้องแน่ตะละหน่วย โอ้ยตายโหดไล่โพดเด้อ
ทิมก่อนน้องบอกเลยทิมบักพริก
ให้ซิมบักพริกคันบักพริกหวานจังมาเอาขนมหมก คันบักพริกหวานจังมาเอาขนมหมก
เอาแม่อยากทิมง่ายมาสิแพงบาด
โอ้ยพี่น้องผมมาเจอของดีแล้วพี่น้องเดี๋ยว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 ไข่ไก่บ่แม่นบ่แม่นไข่ฟ้า ไข่ฟ้าตองละเศร้าคันเราว่าผิด
เจ้าอีดีแล้ว
เศร้าอีหลีพี่น้องนี่เอาอันนี้เข้าไปอ๋ออ๋อแบบอ่า
บ่อ๋อแม่มดีกู
บ้านๆ
ได้ยินบ่กูก้อยกินรสดีล่ะ
ว่าดิบกินเลยเหรอ
ว่าก็ก้อยดิบเลี้ยว
เออเนี่ยยิ่งที่บ้ามียอมรับอ่าคุณแม่คนนี้คือเพิ่นเป็นโรคจิตกับมดแดงพี่น้องคันเห็นไข่มดแดงเพิ่นสิบ่ให้เห็นตัวมดแดงเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้นั่น ยายบ่จักคำเฮ็ดดีเขาดีเฮ็ดมาให้
บ่
เออ ยายมาสิเฮ็ดเป็นบาด
บ่ไข่มดแดงของเรารับประกันได้บ่มีแม่พ่อตัว ต้องยอมพี่น้อง
เขาวางได้แม่มันเขาฝากไปปล่อยเขาย่านมันตาย
โอ้บ้านนี้เพิ่นเหลือเฟือเห็นว่าเพิ่นมาแกงใส่หน่อไม้ให้เฮากินนี่
ห่วยหาทิพ
อันนี้ก็เป็นลาบไก่
ได้ยินบ่หาทิพพุ่นเด้อเจียงใส่หน่อไม้นะ
ครับ ไก่เป็นตัวอุ้ยพี่น้องอีหยังนี่อุ้ยตายไหวกรีด
ใส่เต้าพริกหน่วย
อุ้ยตายไหวกรีดเอียนพี่น้องเอียนหรือว่าปลาไหลของเฮานี่เอง
ไปไปเอาไปต้ม เย็นเย็นบ่แม่นปลาไหลเอี้ยน
โอ ยเอาอยู่เด้อพี่น้องผมหาแนวร่วมพอเยสนองเงินออกมื้อนี้เรียบร้อยพี่น้องผมเป็นทาสพี่สมจากมือมื้อนี้ ต้องยอมให้เราหุ้มจากมือพี่น้องผมปลาไหล บักย่างงาม
ต้มเป็ด
ครับผมต้มเป็ดต้มเป็ดแบบดึกลงหม้อจวดโลดสิเป็นจังได
ได้ยินบ่ไปยังไงต้มเป็ด ได้ยินบ่ต้มเป็ดหมดโต
อืมสุดยอดพี่น้องผมปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อกูไปอยู่ปักไก่เอง ลุงพูดเราตัดยางเราไปใส่ตุ่มมันละลายเนาะปลาปักไก่เนาะ
อ่า ครับ ปลาไหลอ่า
อืม
ส่วนส่วนส่วนเทพปลาไหลบ่ท่านว่างถามว่านี่เทพจริงบ่เทพปลาไหลหังบ่ว่างพี่น้อง บ่ว่างได้มาหาซื้อบ้านตูหมูกินเสืออยู่ ออกปลาไหลบ่เฮ้ยยังไงไปไหลบังไฟ เอาเจ๊ตึงอีหยังนี่เจ๊ตึงหวานตูหมูบ่เนี่ย เอาน้อไม้น้อไม้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปคิดว่าหวานตูหมูพี่น้อง อันนี้แกงอีหยังผู้แดงจึงเครื่องอยู่พี่น้อง แกงเลียดงัวบ่ แกงเผ็ด ใส่กวากสายกับเจียมต้องมาแล้วพี่น้องผู้ใดนิยมเป็กตาเศร้าเด้อครับเด้อมาเด้อมาเด้อของเจ๊ตึงพี่น้องผม เดี๋ยวบ้ามีสิต้องไปซีมให้ได้บักไฟกับบักล่องกองเดี๋ยวเฮาเฮาต้องทิมช่วงพี่น้องเฮาต้องทิมช่วงทิมช่วงไปจักน้อยพี่น้องผม
เอ้ยมันอยู่ในเฮียนหรืออยู่ไสเขาปลูก อยู่อยู่ทางนั้นอยู่ทางนั้น อันมื้อนั้นเออข่อยว่าสิมาเอาเหมือนข่อยก็บ่เห็นเจ้าบาดข่อยก็บ่ได้มาข่อยบอกพ่อใหญ่เดชอยู่ว่า เย่ว่าอั่นไอ้จ้ามันได้หรอบ่หมู่บ้านเว้าผู้ใดหนออยู่ไอ้จ้ามันได้หรอบ่เนาะ
อ่ะพี่น้องผม มาทางนี้ ทางนี้ก็ไข่มดแดง ห่วยมาสังแง่ได้แท้อันนี้บ้ามีแนะนำเลยเด้อครับเด้ออันบ้ามีเชียทุกมือทุกเว้นเพราะว่าหยังอย่าไปขุดอยู่หน้าเฮียนอย่าไปขุดมันบ่ด่างบ่ถือกด่างบ่งามบ่อ่อนจังซี่เด้คันเราไปขุดเอาก็ได้แต่ค่าจะแก่ไปต้มใส่ไก่ถ้าเฮามาซื้อเอาได้ค่าอ่อนเด้พี่น้อง นี่ครับ แนะนำให้หัวชิงไข่คือกันครับอย่าไปดึงเอาอยู่หน้าเฮียนพี่น้องผมมาซื้อเอา เพิ่นแก่ให้แล้วเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ตายตายเดี๋ยวให้เบิ่งแบบ เดี๋ยวเป็นจังไดพี่น้อง เคี่ยวไป คุณนะ คุณนะพี่น้องผมคุณนะ คุณนะพี่น้องผม โอ้ย ตะอ่อนซ่อนเก๋เอ้ย อันนี้แกงผักขี้เหล็กของเจวาสนาเนาะครับเนาะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังอยู่บ่ครับ บ่ได้ใส่หนังนะแมงดาหอมบ่ครับ แมงดาไม่ไม่น่าจะหอมคันเอามาตัวเดียวเดียวเดียวเนี่ย
บ่จักหอมบ่หอมล่ะ
ตัวละเท่าไหร่ครับ
ลอง เศร้าบาท
ตัวละเศร้าบาทต้องหอมครับคันคันเพิ่นการันตีว่าตัวละเศร้าบาทบ้ามีว่าหอมเพราะว่ามันเป็นแมงดาน่าจะเป็นแมงดาผูเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้มันไข่ออกเลย
เออเออมันมัน เออมันหอมหมดแล้วมันออกไข่นะ
อ๋อแมงดานี่
แต่ว่าตัวนี้แซ่คักละ
แมงดาขันไข่เลยไปควบหูไหมพี่น้องผมของคุณแม่หนูจอนของคุณแม่หนูจอนเขาสินำเสนออย่างมื้อนี้
มีหมกหน่อไม้แล้วก็มีทอดปลาแล้วก็มีลาบไก่บ้าน
หมกหน่อไม้ทอดปลา ลาบไก่บ้านพี่น้องผมมาพี่มามาพี่น้องพี่กัดนาบันสร้างๆอันนี้หน่อไม้อ่าบงคือหน่อไม้ป่าเฮา
ทั้งบงทั้งปลา
เทิงบงเทิงป่าผสมกันพี่น้องผมต้มให้เรียบร้อยถุงละเศร้าอยากเห็นหน่อไม้ป่าเอาดึงให้เบิ้งนี่แดงจึงครึ่งอยู่นี่ หอมแซ่บ
มาโลดตลาด
เป็นหน่อไม้ที่ป่าที่แซ่บที่สุดในโลกแล้วไข่มดแดง
ตลาดบ้านสร้าง
ไข่มดแดงอีก แก้วพี่น้องผมเจ้คุณนี่ย่างบ่ท่านเลยเนาะครับเนาะเจ้คุณ
บ่
เจ้คุณย่างบ่ท่านเลยครับผม ของเฮามีทุกแนวให้เลือกสรรเด้อพี่น้องเด้อแกงขี้เหล็กไก่หน่อไม้ไข่ข้าวมันเป็ดข้าวมันไก่ป่นพี่น้องผม ป่นก็มีป่นก็มา แบกะดินของเฮาหน่อไม้
รวมนี้
หน่อไม้หวาน ของแบกะดินอันนี้หยังครับสนใจเป็นแต่อยากเอาไปแกงแท้
อันยาดอง
โอ้ยาดองเราบ่ครับ
สมุนไพรจ้ะ
โอ้เป็นสมุนไพรโอ้
ยาอายุวัฒนะ
ว่ามันเนี่ยมันไปแกงแล้วสดกินน้ำเห็นไหม
หมอยาคนเฮ็ด
โอ้เป็นยาดองสมุนไพรดองเราเราว่าไว้ไง
บ่ได้แม่บ่ได้
ดองเราเนาะครับเนาะ หวดถ้วยโถโอซ้ำเขียงหมูเฮาเฮากะมาพี่น้องผมลงตุ่มค้นหุ่มตุ่มข้าวเดียวเบิดพี่น้องเลย ลงตุ่มค้นหุ่มตุ่มข้าวเดียวเบิดเพราะว่าหยังครับ ของดีทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ใช่ โอ้เจ๊แบนไปยังไงครับได้หยังเลยเจ๊แบนมื้อนี้ เจ๊แบนบ่ทันได้อีหยังเนาะครับเนาะครับอ้าย อันนี้คันอยู่ในถุงบ้ามีขอให้เดาว่าสิมีกบมีปลาแล้วก็ปลาไหลคันแน่นอน เต้นแนวนี้น่าสิเป็นกบ เต้นแนวนี้กบยังโค้มกันหนามึนอีกพี่น้องผม
ยังคือกูหลายวันแล้วเป็นหยัง
เออ ความกันลางางอยู่บ่เนี่ยแม่โอ้ยบ่ฮู้ชะตากรรมเจ้าของซะแล้ว ปลาดุกหน้านี่พี่น้องนี่เบิ่งง่ายๆเลยนี่ปลาดุกหน้าเนาะครับเนาะ ดุกหน้าเพิ่นขายโลเท่าไหร่บ่ฮู้ ปลาดุกพี่น้องแถมถุงดีนี่ตะเกา ปลาคออันนี้เป็นปลาคอ ปลาคอปลาดุก มันปลาบืนเนาะเราย่ำเพิ่นได้ เฮาเบิ่งง่ายๆปลาดุกหน้าจังสิเอามาใส่กันจังสิบาทบ่มีเด้มันผิวหนังมันสีแข็งแล้วก็เหนียว คันแม่นปลาเลี้ยงบ่พี่น้องผมเอามาใส่กันข้าวเดียวมีแต่บาดปานตีกันมาหายกเอาโลด ไก่ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาไปลงเป็นภาพหน้าปกให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเศร้าสั่งสาวอ้ายพี่น้องผม โอ้ยบ่พอของดีไอ้มกเท่าใดล่ะนี่
หมกละเศร้าค่ะ
มกละเศร้ามกปลาซิว มกปลาซิวพี่น้องผมมกละเศร้า เฮาต้องมาเช็คเงินเฮาได้บาดนี้ ปานนั้นเสียปลาไหลถุงละร้อยห้าสิบ มีสิบสามบาท ใจเย็นๆไว้ก่อนคงจะบ่เบิดนี้จากเข้าไปดอกมกปลาซิวพี่น้อง มกปลาซิวน้ำยานางอ่าหน่อไม้อูบักเขีย นี่ ดอกติ้ว บักตวงเต็มเลยบานี่บักตวงผู้ใดอยากตำบักตวงเด้อพี่น้องเด้อ บักตวงเต็มเลย ดอกแค่นี้มันออกเบิดปีอยู่บ่น้อง ก็เห็น อ่ะพี่น้องผม บักม่วงเอาทางพี่กับไข่มดแดงอีกแล้วเฮ้ย มันเป็นจังไดไข่มดแดงนี่เดี๋ยวนี้
ลอยจะแลให้มาแดงน่ะ
ฮะ มันเป็นจังไดไข่มดแดงก็มาคือ หลายคักหลายแน่เถอะเดี๋ยวนี้
ข้าวโพดแบบกินสดละ
ฮะ บักเขียคืน บักเขียคืน อืม บักม่วง อันนั้นห้องกระปู แม่ค้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อครับเด้อแม่ค้าเฮามาเรื่อยๆอยู่บ่ต้องห่วงครับบังไฟก็อย่าไปน้ำไหล เอามาซื้อข้าวซื้อน้ำข้าวโพดของอัน
ขอข้าวโพดแบบกินสด
คุณแม่
กินสดกินสดเป็นยาพร้อม
เขาเขาข้าวโพดแบบกินสดได้ว่าซั่น
เป็นยาต้านมะเร็งพร้อม
เป็นยาต้านมะเร็งคันผู้ใดเป็นมะเร็งเศร้าเลยแม่นบ่
เออ
โอ
แก้ความดัน
้ ยี่สิบบาทรักษามะเร็งพี่น้อง
ผู้ใดดันขึ้นดำต้นก็ดี
ยี่สิบบาทรักษามะเร็งเด้อพี่น้องเด้อมาเอา
กินเราบ่ได้บอกกับหยากกับฟืนกับไฟเด้อ กินรอด
ครับ
บ้านเขาแล้วก็ยาก
เอา นำเสนอขายคุณพ่อเลิศหนึ่งในทีมงานของเฮาเป็นยังไงครับหายหน้าหายตาไปเศร้าเป็กแล้ววะ
โอ้ปานนั้น แล้วอยู่ ไม่ได้ออก
อยู่บ้านบ่ได้ไปใส่แต่ว่าเศร้าเป็กพี่น้อง ผู้
หอยตัว กำละห้ากำละห้ามากมาถุงละเศร้า
ผู้ มาก มากถุงละเศร้า
สามถุงละ
เช่นคุณเอาครบสูตรเลยพี่น้องเคี่ยวหมากซะบ้าเหรอบ่หรอกก็ได้
เกี่ยว
เช่นคุณ อันนี้ เป็นสมุนไพรไหมที่บ้ามีบ่เคยหูบ่เคยเห็นบ่หูว่ามันกินได้บ่ได้พี่น้องแต่เขาเจ้าก็เอามาขายแล้วล่ะเขาเอิ้นอีหยังครับผมต้นนี่ว่านตุ่มหมูบ่ครับ
ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ไก่ชาย เอาไก่ชายคือหัวสั่น
ใช่แก้วแก้ว
เอาเอาพี่น้องผม
ที่ห้ามัน
โอ้โอ้ยโอสบายคุณแม่ นี่ไก่ชายบ้ามีเห็นจังสีบ่เคยเห็นต้นแบบนั้น อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นหัวมันหากมันเนาะครับเนาะอันนี้เป็น
เดี๋ยวพักไปลวก
อันนี้เป็นหัวมันหากมัน เอามันลวกได้อยู่สบพักอันนี้ แล้วเขากินดิบตัว อุ้ยสมพักแป้นพี่น้อง สมพักแป้นพี่น้องผม สุดยอดใส่บักชีคืนโอ้ยตั้งหน่อยอีแม่เฮ็ดสู้กินคุณแม่ สุดยอดอีหลีคุณแม่นี่ น้ำตาสีไหลพี่น้องลองเทียเฮาเบิ่งสิ่งที่เฮาแต่สมัยน้อยๆแน่ๆเนาะครับเนาะเฮามาเบิ่งจังซี่แล้วมีความรู้สึกได้ว่า น้ำตาสีไหลพี่น้อง น้ำตาสีไหลอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเอ่อ เจ๊หิมนี่เอานี่คนอยากฮู้อยากฮู้เด้ วานตุบหมูบหน้าตาเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อวานตุบหมูบหน้าตาเป็นแนวนี้ นี่คือวานตุบหมูบครับผม ส่วนนี้ดิเจ๊หิม ผักกาดหญ้า ผักกาดหญ้าส่วนนี้บ้ามีบ่ถามกับพ่อสีหูอยู่พี่น้องผมดอกแค่มีมีมองเดียว ที่สีขายได้ก็คือของเจ๊หิม เสียงหมูขนาดบ่ทันได้ออกจากถุงพี่น้องผมขนาดบ่ทันได้ออกจากถุงคน คนจองเอาตั้งแต่อยู่ในถุงเลยเด้อครับเด้อ คนจองเอาตั้งแต่อยู่ในถุงบ่งบอกได้ว่า คุณภาพเขียงของเพิ่นซ้ำใดเบิ่งเอา บ่ต้องว่างให้ยากพี่น้องผมเบิด สุดยอดพี่น้อง ไป ทางพี่มีหยังโอ้ยเห็ดพี่น้อง เห็ด โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ <coughs> โอ้เห็ดอีหยังล่ะคุณแม่นี่คือดอกเป็นตาย่านแท้ เฮ้ย อู้บ่กล้าหยิบออกเลยพี่น้อง
เพิ่งว่ายิบบักโลด
โอ้หยิบออกรถคุณแม่ว่าเอาขอขอขออนุญาตให้อ่าพี่น้องเฮาเบิ่ง กันเนี่ยมันมันเขาเอิ้นเห็ดเผืองอีหยังคุณแม่
เพิ่งว่า
เห็ดเผืองว่า
แม่น
เห็ดเผืองว่า มันดอกใหญ่เอาเอาออกบ่ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง อันนี้เห็ดเผืองหยังซั่น
แดง
อันนี้เห็ดเผืองแดง
นี่
เห็ดเผืองว่าเบิ่งความแตกต่างพี่น้อง เบิ่งความแตกต่างอันนั้นเห็ดเผืองว่ามันเป็นเห็ดเผืองตับควายเห็นบ่ครับ
บ่บ่
เห็ดเผืองว่าเห็ดเผืองว่าอันนี้เห็ดเผืองแดง
แม่น
อันนี้นี่เห็ดเผืองนกยุงบ่
มันเพิ่งย่อย
เห็ดเผืองย่อย
แม่น
ว่าเห็ดเผืองล้วนๆพี่น้องผม
แม่น
เห็ดเผืองล้วนๆซบละห้าสิบปานได้ฟรี
แม่นล่ะค่ะ
เห็ดไข่ สามถุง สามถุงร้อยห้าสิบเจียงไปวัดได้สบายพี่น้อง
เบิ่งจบบ่มาคืน
เบิ่งบ่ได้โจแล้วมันท้ายบ่ได้มันตีกะลีกสิทธิ์หนังข่อยลืมคิดพ่อมันมันไปบ่ได้ไปต่อบ่ได้เลย
ที่สินค่ะ
ท้ายแล้วลงบ่ได้สินค้าคือหยังครับจีนูนพี่น้องผมถุงละเศร้าสามสิบบาทก็ว่ากันไป
ห้าสิบผุนตัว
เอาก็จักแล้วเนาะคันว่าสามสิบคันว่าเศร้าปุ๊บมันก็สิได้หยิบกันปั๊บโลดครับ จีนูนพี่น้องไปก้นไปก้นหรือไปไต่นี่ถามแน่จีนูนย่ำนี่ ก้นครับ ก้นว่าสั่นพี่น้อง ไปก้นว่าสั่นพี่น้องผม จีนูน
ไอ้เหงา
ของแท้ ของแท้พี่น้อง โอ้ยมันก็มาหมานครับเจ้า โอ้ โอ้มันเป็นไปได้พี่น้องมันเป็นไปได้สิ่งแปลกๆต้องมาตลาดนี่ขนาดตลาดน้อยๆย่อมๆนี่นี่เนี่ย เพิ่นหามาขายได้จังได๋บ่มีงง บ่มันมีอยู่ตลาดคลองเตยเด้อครับเด้อตลาดบ้านสร้างๆก็มีพี่น้องผม
ที่ได้อึดผู้ซื้อของแบบนี้
ครับผิดแต่ผู้ซื้อเขาบ่ทันฮู้เอ่อ เขาบ่ทันฮู้ส่งละแปดตัวละแปดสิบปานได้ฟรี ตัวละแปดสิบปานได้ฟรีคือจังซี่นี่โอ้ย เหลือเก้าสิบซุ่มนี่ ขายุ่มเก้าสิบขาบานแปดสิบ มีเงินร้อยหนึ่งได้นุ่งส่งนุ่งไปได้อีกเป็นสิบปีพี่น้อง ได้นุ่งนุ่งไปได้อีกเป็นสิบปีโอ้ยเขาจี้เนาะพี่น้องเนาะ เขาจี้ขอซิมบ่ได้พี่น้องผม น้องสามปอของเฮามาซื้ออีหยังบุนี่พี่น้องผม สามขอเฮา เฮ็ดจังได๋สิมีเงินซื้อ โอ้โหโศกหวานหำปวงพี่น้องเอ้ย ไปแต่ไปท้ายตลาดมาบ่เคยพ้อพ่อค้าปอกทุเรียนมาพ้อเที่ยนึงเที่ยเดียวพี่น้องผม หน่วยนี่จักบาทละครับนี่
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าพี่น้องผมเอาเบิ้งน้ำกันพี่น้องผมถึงสิบ่ได้ซีมขอหอมกันยังดีเนาะพี่น้องเนาะ วิธีปลูกอ่าวิธีปอกทุเรียนของผู้ใดเอาเจหนึ่ง เจหนึ่งสิดึกทุเรียนเหรอพี่น้องผม
ลูกลูกลูก
อ๋อลูกจะกิน เอาดีใจเจหนึ่งนะครับเด้อคันคันมันปอกแล้วเจหนึ่งปวดเหี่ยวปวดขี่ก้อนก็ได้ จะกลับมาเอา
เดี๋ยวไปเอาก็ได้เดี๋ยวไปเอาก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่
บัวยามใดหั่นล่ะ
เอาพี่น้องผมเบิ้งวิธีการปลูกทุเรียนย่างของเขียวของพ่อค้าบ้ามีเทียได้ไปก็อยากปอกเองน่ะนะ
เอาชาเขียว
บัดห้าอยากปอกเอง
เอาน้ำแดง
น้ำแดง
จัดไปพี่น้องผม
บ่ฟ้าวดอก แต่ว่า
โอ้โห
อยาก
พี่น้องผม อันนี้เขาเอิ้นมันพร้อมกินบอกคือว่ากรอบนอกนุ่มในคือแบบใดนะเห็นใน
พอดีได้พอดี
เห็นในช่องอื่นเพิ่นว่าอันนี้คือพอดี
พอดีครับ
คือว่าพอดี
อันนี้จะหวาน อันนี้จะหวาน
โอ้ก็มักหวานอยู่แล้วครับอืม เอาพี่น้องผมพ่อค้าปอกทุเรียนของแพงพี่น้องเอ้ยบ้ามีสูนบ่ได้ เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย หอมครับ มันเป็นในความคิดของพ่อค้าแม่ค้าผมขอถามนะเป็นอีหยังทุเรียนมันต้องแพง
มันมาแต่ต้นทางมันแห้งไว้
บ่บ่มันมีความพิเศษอีหยังอยู่บ่อยากฮู้ไหมโดยส่วนตัวของเจ้าคิด
มันแซ่บกว่าหมู่ได้นี่ว่านี่
แซ่บกว่าหมู่ในนี่เลยบ่ เอ้า ทุเรียนแซ่บกว่าหมู่ในนี่
มันแซ่บอีหลีเด้บักทุเรียนน่ะ
แต่ว่ามีหนาม
แต่ว่ามันมีน้ำซื่อๆพี่น้อง อืม อ่ะผมไปแล้วนี่ร้อยหกสิบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบมาคุ้มปานได้เฟี้ยนแล้วครับว่ามันแพง โอ้โหพี่น้อง ข้าสิขวาเพิ่นไปซีมจังหน่วยก็บ่ได้ก็คือสิอันคอรอแคเรียมันก็สิได้โพดพุ่นละวะ อ่ะพี่น้องผมหน่วยหนึ่ง โอ้เฮ็ดจังได๋ข่อยสิมีปัญญามาซื้อทุเรียนวะ อยากซื้ออยากซื้อทุเรียนพี่น้อง ถ้าหลังเขาเสร็จเรียบร้อยการตั้งร้านของพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพนี่ เพิ่นตั้งข้าวเดียวเพิ่นเฮ็ดข้าวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอากับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใดคำว่าคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ว่าไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผม
ได้ยินบ่มีผู้เมี
ครับถ้าเป็นบอกไว้คุณอาเฮ็ดพี่น้อง คุณอาเฮ็ด
โอ้ยครับ
อืม
ลำไยเว้ย
ครับผม หักแพงเสมอมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องผมอืม ไป เฮ็ดขอน จักมันไปเก็บเอาอยู่ขอนของข่อยบ่กับบ่หูพี่น้อง เพราะเราจ้องไว้หลายขอนอยู่ เอาทางพระคุณเจ้าก็มาแล้วเด้อครับแม่งก็มามาที่หลังก็ได้ขายเก้าคนมากินมากินพี่น้องผม อันนี้บ้านเฮาเอิ้นขี้รอบ่
สดิ่ง
โอ้สะดิ่งอันนี้เอิ้นขี้หลีด อันนี้นาสิเอิ้นขี้หลีดพี่น้องว่างหันอันนี้สะดิ่ง เอาขวดน้อยมาสั่นพี่น้องผม นี่ขวดน้อยนี่แจ๋วเลย พระคุณเจ้าเพิ่นก็ได้ผ่านไปแล้ว
คนว่าเฮี้ยงข้าง
ครับ พระคุณเจ้ามาเมื่อนี้ขึ้นหน่อยแท้ ไปบรรไพ่โอครับแบ่งกันไปแบ่งกันไปอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ยฟันบ่พอนังหรอกอ่ะ โอ้ นังกลางแปลงหรอบ่
มาบุเดียวไป ครับ หน้าปกมันควรจะเป็นนี่